สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดง ก็เหมือนเดิมนะคะ ก่อนที่เราจะไปอัปเดตข่าวสารกัน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ก็รบกวนกดไลค์กันคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดหน่อยนะ โอเคค่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เราก็ไปอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงในรอบเย็นนี้พร้อมๆกันได้เลย มาเริ่มต้นที่บทวิเคราะห์ของเจมี่คาราเกอร์ก่อนเลยก็แล้วกัน เพราะล่าสุดเขาได้ออกมาวิเคราะห์นะคะว่าปีศาจแดงเนี่ยน่าจะลุ้นแชมป์ยากนะคะ ถ้าหากในตลาดครั้งนี้ยังไม่คิดจะเสริมแข้งในตำแหน่งกองกลางเพิ่มเติมนะคะ ก็สำหรับนักเตะในตำแหน่งกองกลางของปีศาจแดงอย่างที่รู้ๆกันนะ ก็ได้เมสันเมาท์เข้ามา1คนแล้วนะคะ เพียงแต่ประเด็นก็คือในเกมแรกที่ปีศาจแดงพบกับวูฟแฮมตันเนี่ยตำแหน่งกองกลางของปีศาจแดงทำได้ไม่ดีสักเท่าไหร่ โดยมันก็มีกูรูหลายต่อหลายคนออกมาจวกนะคะว่าเมสันเมาท์เนี่ยค่อนข้างที่จะหายไปจากเกมเลยนะคะสำหรับเกมนั้น ซึ่งล่าสุดค่ะเมื่อคืนที่ผ่านมามันก็มีกูรูอีกหนึ่งท่านอย่างเจมี่คาราเกอร์เขาก็ได้ออกมาแสดงทัศนะผ่านสื่อเดอะเทเลกราฟนะคะว่าถ้าหากปีศาจแดงอยากจะประสบความสำเร็จในการคว้าแชมป์หลังจากนี้เนี่ยยังไงก็คงจะต้องจำเป็นจะต้องเสริมทีมในตำแหน่งกองกลางนะคะ โดยเจมี่คาราเกอร์เขาบอกว่าความพ่ายแพ้กับลิเวอร์พูล7-0ที่แอนฟิลด์เนี่ยมันได้เห็นผลชัดเจนมากๆเมื่อคาเซมิโร่ถูกเปลี่ยนตัวออกหลังจากนาทีที่ 76 มันถือเป็นเรื่องด่วนเกมแรกที่ปีศาจแดงพบกับวูฟแฮมตันและเอาชนะมาได้เนี่ยมันแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนเลยว่าคาเซมิโร่เขามีฟอร์มการเล่นที่ drop ลงไปค่อนข้างเยอะและเขาก็โดดเดี่ยวมากจนเกินไปปีศาจแดงขาด dynamic และพลังงานที่จำเป็น สำหรับตำแหน่งนี้มันเป็นตำแหน่งที่สำคัญยูไนเต็ดจะต้องทำงานอย่างหนักในตำแหน่งกองกลางและผสมผสานความแตกต่างระหว่างนักเตะเยาวชนกับนักเตะระดับซีเนียร์ดูอย่างอาร์เซนอลและเชลซีสิพวกเขาซื้อกองกลางที่ดีที่สุดที่พวกเขาจะหาเข้ามาได้มันชัดเจนมากๆตอนนี้มันถึงเวลาแล้วแหละที่ยุคของฟุตบอลมันเปลี่ยนไปเพราะเขาจำเป็นจะต้องทุ่มเงินกับค่าใช้จ่ายทั้งหมดให้กับแข้งในตำแหน่งกองกลางมันไม่ใช่ผู้เล่นกองหลังหรือผู้เล่นตัวรุกเหมือนก่อนหน้านี้ ก่อนหน้านี้นักเตะในตำแหน่งกองหน้าเป็นนักเตะที่แพงที่สุดแต่ในปัจจุบันนี้เป็นนักเตะในกองหลังกับกองกลางที่มักจะทำลายสถิติโลก จริงอยู่คาเซมิโร่เคยเป็นนักเตะที่ดีที่สุดในโลกอีกหนึ่งคนและเขาไม่เคยแพ้ใครแต่ในตอนนี้มันไม่ใช่แล้วเพราะเขาไม่ได้อยู่ในจุดที่ดีที่สุดของเขาผมคิดว่าปีศาจแดงจะไม่สามารถลุ้นคว้าแชมป์ใดๆได้เลยถ้าหากพวกเขาไม่สามารถดึงนักเตะในระดับเดียวกันกับโรดี้หรือว่ามอเสสไกเซโดหรือว่าเดแคนไลท์เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของทีมเจมี่คาราเกอร์ก็แสดงทัศนะเอาไว้ประมาณนี้นะคะ ทีนี้มาต่อกันที่บทวิเคราะห์ของพอลเมอร์สันกันต่อเลย พอล่าสุดเขาได้ออกมาทำนายนะคะว่าเกมต่อไปที่ปีศาจแดงจะพบกับสเปอร์เนี่ยน่าจะเสมอกันไปที่2-2นะคะ ก็ใกล้เข้ามาแล้วนะคะสำหรับเกมที่ 2 ของศึกพรีเมียร์ ลีกอังกฤษที่ปีศาจแดงจะพบกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ซึ่งจะทำการแข่งขันกันในคืนพรุ่งนี้เวลาประมาณ 5 ทุ่มครึ่งนะคะ โดยปีศาจแดงเนี่ยจะบุกไปเยือนนะคะและแน่นอนก่อนเกมก็จะต้องมีบรรดากูรูหลายต่อหลายคนออกมาวิเคราะห์นะคะว่าผลการแข่งขันมันจะออกมาเป็นแบบไหน ซึ่งล่าสุดกูรูอย่างพอลเมอร์สันก็ได้ออกมาทำนายนะคะว่าเกมนี้น่าจะเสมอกันไปนะ โดยพอลเมอร์สันแสดงทัศนะเอาไว้ในสื่ออย่างสปอร์ตเคด้านะคะว่าถ้าหากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเล่นเหมือนกับที่พวกเขาทำเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ผมคิดว่าพวกเขาจะไม่ชนะ แต่นั่นมันเป็นเรื่องของยูไนเต็ดพวกเขามักจะทำได้ไม่ดี แต่โชคก็จะเข้าข้างพวกเขาเสมอ ซึ่งถ้าหากคิดอีกมุมหนึ่ง ถ้าพวกเขากลับมามีฟอร์มที่เข้าฝัก พวกเขาจะเป็นทีมที่น่ากลัวมาก แต่สัปดาห์นี้พวกเขาเจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องหมูๆที่พวกเขาจะผ่านสโมสรนี้ สเปอร์มีแนวโน้มมากๆที่จะทำผลงานได้ดีกับแมนยูไนเต็ด เท่าที่ผมดูในเกมแรก ปีศาจแดงยังห่างไกลมากๆจากฟอร์มการเล่นที่คงเส้นคงวา เหมือนพวกเขายังไม่สามารถหาจุดสมดุลด้วยกันได้ เพราะฉะนั้นในเกมนี้ผมรู้สึกว่าผลสกอร์มันน่าจะออกมาที่เสมอกันไป2-2 พอเมอร์สันก็แสดงทัศนะเอาไว้ประมาณนี้นะคะ ทีนี้มาต่อกันที่ไลอันกาเวนเบิร์ตต่อเลยนะคะ พอล่าสุดมีการเปิดเผยจากสื่อเยอรมันนะคะว่ากาเวนเบิร์ตจะได้รับโอกาสในการพิสูจน์ตัวเองอีกหนึ่งครั้งจากทางบาเยิร์นมิวนิกนะคะ ก็สำหรับไลอันกาเวนเบิร์ตในช่วงนี้ก็มีข่าวลืออย่างหนักว่าเจ้าตัวเนี่ยต้องการที่จะย้ายออกจากทีมนะ เนื่องจากในซีซั่นก่อนเขาไม่ค่อยได้รับโอกาสในการลงสนามมากเท่าที่ควร แล้วก็มีข่าวเชื่อมโยงกับปีศาจแดงนี่แหละ เพียงแต่ทว่าล่าสุดค่ะสื่ออย่างแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวรวมถึงสื่อบิลได้รายงานข่าวออกมานะคะว่าตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าทางไลอันกาเวนเบิร์ตได้เข้าไปพูดคุยกับโทมัสทูเคิลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เกี่ยวกับอนาคตของเขา ซึ่งเห็นบอกว่าในตอนนี้โทมัสทูเคิลยังไม่ต้องการที่จะปล่อยเขาออกไป เพราะอายุก็เพิ่งจะ 21 ปีเอง แล้วก็รับปากกับไลอันกาเวนเบิร์ตว่าถ้าหากอยู่ต่อเนี่ยทางโทมัสทูเคิลก็พร้อมที่จะให้โอกาสเขาในการพิสูจน์ตัวเองต่อไป และก็ดูเหมือนกับว่าทางกาเวนเบิร์ตเนี่ยจะพอใจกับข้อเสนอที่ทางโทมัสทูเคิลให้นะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ นักเตะในตำแหน่งกองกลางเนี่ยในตอนนี้ปีศาจแดงเหมือนจะอยากได้ตัวของอัมราบัตมากกว่าที่จะเป็นกาเวนเบิร์ตนะคะ ซึ่งถ้าหากกาเวนเบิร์ตเขาไม่ย้ายทีมขึ้นมาจริงๆ ก็คาดว่าไม่น่าจะมีผลเสียอะไรกับปีศาจแดงสักเท่าไหร่ ทีนี้มาต่อกันที่ข่าวสารของฟากุนโด เปเรตี้ต่อเลย เห็นบอกว่าล่าสุดฟากุนโด เปเรตี้เนี่ยอาจจะได้ย้ายทีมในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ ก็สำหรับฟากุนโด เปเรตี้ในก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่าเขานั้นอยากที่จะหาทีมที่จะให้โอกาสในการลงสนามให้มากกว่านี้ เพราะตำแหน่งที่เขาเล่นเนี่ยมันเป็นตำแหน่งปีก ซึ่งตอนนี้ในทีมเนี่ยก็มีการแข่งขันกันค่อนข้างสูง ทำให้โอกาสที่จะตกมาถึงเปเรตี้เนี่ยมันค่อนข้างจะยาก โดยล่าสุดค่ะมันมีสื่ออย่างฟุตบอลอินไซเดอร์ได้ออกมาเปิดเผยว่าฟากุนโด เปเรตี้ถูกอนุญาตให้ออกจากทีมได้ในทันทีนะคะ และเขาอาจจะย้ายออกจากทีมได้ในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ เพื่อเข้าร่วมกับสโมสรใดสโมสรหนึ่งในพรีเมียร์ ลีกอังกฤษนี้นะคะ แต่ทางสื่อก็ไม่ได้บอกเอาไว้นะคะว่าสโมสรในพรีเมียร์ ลีกอังกฤษที่จะได้ตัวเปเรตี้ไปเนี่ยมันเป็นทีมไหนนะ มีแค่บอกว่าเป็นทีมใดทีมหนึ่งในพรีเมียร์ ลีกนี่แหละ ซึ่งเห็นบอกว่ามันเป็นความต้องการของเปเรตี้เองเลยนะคะ เขายังคงต้องการที่จะเล่นอยู่ที่อังกฤษ และถ้าหากเป็นพรีเมียร์ ลีกที่เป็นลีกสูงสุดมันจะเป็นเรื่องที่ดีมากๆ ส่วนเรื่องที่ว่าจะย้ายออกแบบถาวรหรือว่าแบบชั่วคราวเนี่ย ในตอนนี้ยังไม่มีการเปิดเผยออกมานะคะ แต่ที่ยืนยันได้เลยก็คือน่าจะชัวร์ๆนะคะว่าเขาจะได้ย้ายออกจากทีมไปนะคะ ก่อนที่ตลาดนักเตะจะปิดลง ทีนี้มาต่อกันที่ข่าวสารของโซฟิยาน อัมราบัตต่อเลยนะคะ มีการเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลเนี่ยกำลังเดินหน้าเต็มที่ที่จะปาดหน้าลิเวอร์พูลในการดึงตัวอัมราบัตนะคะ ก็สำหรับโซฟิยาน อัมราบัตในตอนนี้ก็ถือว่าเป็นนักเตะที่เนื้อหอมฉุยอีกหนึ่งคนนะคะ ยิ่งใกล้ตลาดจะปิดลงเนี่ย เห็นบอกว่ามีหลายๆทีมให้ความสนใจเขาอย่างหนักเลย แต่หลักๆก็จะเป็นปีศาจแดงนี่แหละ แล้วก็ลิเวอร์พูลนะคะ ซึ่งความคืบหน้าล่าสุดค่ะ มันมีสื่ออย่าง AD ได้ออกมาเปิดเผยเอาไว้นะคะว่าลิเวอร์พูลเนี่ยกำลังมีความพยายามอย่างเต็มที่ที่จะเซ็นสัญญากับอัมราบัตให้ได้นะคะ เห็นบอกว่าก็ได้มีการโทรมาเกลี้ยกล่อมเขาด้วยนะคะ เพียงแต่ทางสื่ออ้างว่าในตอนนี้เนี่ยโซฟิยาน อัมราบัตยังคงมีอนาคตที่เปิดกว้าง เพราะเขายังไม่ได้ตัดสินใจที่จะย้ายไปอยู่กับสโมสรไหนนะคะ แต่มันจะมีปัจจัยเดียวที่ทำให้อัมราบัตจะย้ายไปอยู่กับสโมสรนั้นก็คือจำนวนเงินนะคะ ถ้าหากสโมสรไหนก็ตามที่ยื่นข้อเสนอเข้ามา แล้วจำนวนเงินมันน่าสนใจและมันมากที่สุดนะคะ ก็น่าจะทำให้ทางสโมสรต้นสังกัดอย่างฟิออริจิน่าเนี่ยตัดสินใจที่จะปล่อยเขาออกจากทีมนะคะ เพราะในตอนนี้ตัวของอัมราบัตเองก็พร้อมมากๆที่จะย้ายทีมออกไป แต่ก็ไม่น่าเชื่อว่าในปัจจุบันนี้ก็ยังไม่มีสโมสรไหนที่ยื่นข้อเสนอเข้าไปอย่างจริงจังสักทีมนะคะ รวมถึงปีศาจแดงด้วยนะ ทีนี้มาต่อกันที่ข่าวของท่านชีคยาซิมต่อเลยนะคะ มีการเปิดเผยว่าในตอนนี้ท่านชีคเนี่ยเริ่มเครียดแล้วนะคะว่าทางตระกูลเกเซอร์เนี่ยอาจจะไม่ขายทีมให้กับเขานะคะ ก็สำหรับข่าวเทคโอเวอร์นะคะ ในปัจจุบันนี้ก็ต้องยอมรับว่าเงียบเหงาสุดๆเลยนะ หลังจากที่มีการประมูลของสองอภิมหาเศรษฐีเข้ามาในก่อนหน้านี้ ไม่ว่าจะเป็นท่านชีคมหาเศรษฐีจากกาตาร์หรือว่าจะเป็นทางด้านเซอร์จิมนะคะ ราคาล่าสุดเนี่ยเห็นบอกว่าอยู่ที่ประมาณสัก 6,000 ล้านปอนด์นะ ซึ่งมันก็มีหลายๆสื่อได้ออกมาเปิดเผยนะคะว่ามันก็เป็นราคาที่ทางตระกูลเกเซอร์เนี่ยพอใจแล้วนะคะ แต่ประเด็นก็คืออยู่ดีข่าวนี้มันก็เงียบไปแบบไม่มีเหตุผลซะอย่างนั้น แล้วล่าสุดมันก็มีการเปิดเผยจากสื่ออย่าง Manchester Evening News นะคะว่าในตอนนี้เนี่ยท่านชีคและก็เซอร์จิมเขาค่อนข้างที่จะกังวลนะคะว่าตระกูลเกเซอร์อาจจะพลิกลิ้นแล้วก็ไม่ขายปีศาจแดงให้กับพวกเขานะคะ หลังจากที่มีการยื่นประมูลเข้ามาหลายต่อหลายรอบ ซึ่งถ้าหากจะถามว่าแล้วทำไมทางตระกูลเกเซอร์เนี่ยถึงได้ไม่ยอมขายทีมให้กับท่านชีคไปให้มันรู้แล้วรู้รอด เพราะก็อยู่ในจำนวนเงินที่พวกเขาต้องการนี่ สื่อ Manchester Evening News ก็เคยเขียนบทวิเคราะห์เอาไว้นะคะว่ามันน่าจะเป็นเพราะผู้ถือหุ้นหลายๆคนของปีศาจแดงเนี่ยหลักๆก็จะเป็นครอบครัวของตระกูลเกเซอร์นั่นแหละ บางคนก็ยังไม่อยากที่จะขายทีมนะคะ มันเลยทำให้ในดีลนี้มันเกิดปัญหาขึ้น แล้วมันก็มีสื่ออย่างเดอะมิเรอร์ได้ออกมาเปิดเผยว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยรู้สึกเหมือนกับตระกูลเกเซอร์เขาจะต้องการมูลค่าของทีมมากกว่า 6,000 ล้านปอนด์ด้วยนะคะ เนื่องจากเมื่อซีซั่นก่อนเนี่ยปีศาจแดงทำผลงานได้ดีมากๆ แล้วก็กลับไปเล่นในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยนะทำให้ทางตระกูลเกเซอร์เนี่ยอยากจะให้มูลค่าของปีศาจแดงมันเพิ่มขึ้นอีกประมาณสัก 1,000 ล้านปอนด์ ซึ่งรวมเบ็ดเสร็จก็ประมาณ 7,000 ล้านปอนด์ก็ต้องบอกว่าเป็นราคาที่เวอร์วังอลังการมากจนเกินไป แล้วก็คงจะต้องเกาะติดสถานการณ์กันต่อไปนะคะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยข่าวการเทคโอเวอร์ของปีศาจแดงมันจะมีความคืบหน้าออกมาเป็นแบบไหนในหลังจากนี้นะคะ ก็ผ่านกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงในรอบเย็นนี้ ก่อนที่จะจากกันไปขอย้ำอีกทีนึงนะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไลค์กันคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดหน่อยนะคะ และสำหรับในคลิปนี้เนี่ยมันก็หมดเวลาของแอดละ แล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้เช้านะคะ สวัสดีค่ะ